สวัสดีครับผมเวลา 2 ทุ่มของวันที่ 31 ครับ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปรับสกินใหม่ Infinity Pace MINA นะครับผมและชุดตกแต่งส
I'm off to bed. Good night.
กิน WAVE ของเหล่าไอดอลอีก
It's time for bed.
3 คนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย
You should rest too.
ภารกิจของเหล่าไอดอลของผมแต่ละคนยังไม่สำเร็จสักคนเลย
Will you be here for me?
ผมคงต้องขอตัวไปทำภารกิจก่อนนะครับผม นี่โดยเริ่มจากลิเลน่านะครับผม ก็ ทำเสร็จแล้วก็ต้องเลือกประมาณนี้เลยนะครับผม เอาเป็นสกิน Infinity ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ สวยงามนะครับผม ก็เหลืออีก 3 คนนะครับผม ต้องไปทำภารกิจเรียงตัวกันเลยทีเดียว <laughs> ต่อมาครับผมของ
Good evening.
ยีน่าครับผม
Thank you for your hard work. Now rest well.
ภารกิจของยีน่าเสร็จแล้วนะครับผมขอเลือกเป็นสกินของลิเลน่าก่อนละกันนะครับผม นี่เป็นสกิน ไม่ใช่สกิน เป็นเครื่อง เป็นชุดตกแต่งนะครับผม ออโรล่านะครับผม แล้วก็เขาจะมีบัตรเช่าให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็โปรไฟล์เมื่อเราทำภารกิจ เสริมเสร็จนะครับผมเราก็จะได้แต้ม หัวใจมาเนาะ
I'm off to bed.
ก็จะได้เป็นพวกรูปโปรไฟล์แล้วก็กรอบโปรไฟล์แล้วก็อีโมจิ 30 วันนะครับผม ของซินิสเทียนะครับผมเอาเป็นของ ยีน่าก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมมีสกินยีน่าอยู่เนาะ ใช่ จริงๆมันก็ให้หมดแหละ แต่ว่าก็ เลือกไว้ก่อนเนาะเผื่อแบบ GA เกมมันมีปัญหาอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เพราะว่าเกมมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ่อยเนาะ ผมก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
Good night.
เลือกของที่เราอยากได้
Thank you for taking care of me today.
ไว้ก่อนละกันนะครับผม ต่อมาเหลือเตียวเซียนนะครับผมก็ ขอไปทำภารกิจก่อนละกัน เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับผมเหลือของซินิสเทียตัวเดียวนะครับผม ก็ต้องเลือก แต่ว่ารับไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าสกินนี้ผมยังไม่มีเนาะ คุณผู้ชมครับ ด้วยตอนนี้เนี่ยส่วนประกอบของสกินไอดอลสาวยังมีปัญหาอยู่นะครับ ยังไงอดใจรอทางทีมงานการีนาแก้ไขปัญหานะครับ เฮ้ย มาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห
My song is your song.
โอ้ สกินเตียวเซียน แคปเลย แคปเลยครับผม มาได้ยังไงครับ แสดงว่าจะต้องมีคลิปใหม่ออกมาแน่ๆเลยเนี่ย รอติดตามมาได้เลยนะครับสำหรับการสุ่มสกินใหม่เตียวเซียนเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย